เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา
เอาบันไดเอาบันไดไปปีน เอาบันไดไปปีน ได้ได้จะได้ถึงกระจกได้ถึงกระจก เอาบันไดไปปีน เอาบันไดไปปีน โอ้
เฮ้ย บันไดหาย หายไปไหนวะ เอามาวางแล้วนี่วะ
บันไดมาแล้ว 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 มาแล้ว โอ้ ว้าย ปิดไม่ถึง โอ้ยปิดไม่ถึง ปิดไม่ถึงอีก
หรือว่าลืมอยู่ข้างใน
เพื่อ
จ้า
เสร็จหรือยัง
ยังจ้ะ
อ้าวทำไมยังไม่เสร็จอีกล่ะ
บันไดหาย
อะไรนะบันไดหาย
โอ๊ยปิดไม่ถึง
หาอะไรมาทุบกระจกสิ บันไดทั้งอันนี่หายไปได้ยังไงฮะ
ไม่รู้จ้ะกำลังหาอยู่
อุ้ยแกนี่มันไม่ได้เรื่องจริงเลย
หาอะไรมาทุบกระจกเหรอ
ไปสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไรข้างล่าง แกให้ใครลงไปข้างล่างหรือเปล่า
เปล่าจ้ะป้า
ตายแล้ว
หาของหาของ นี่ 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 แตกสิ แตกสิ แตก แตกสิเฮ้ย แตกสิ แตกสิ
เอาอะไรที่มันหนักกว่านี้สิโง่
หนักกว่านี้ ฮะ ฮะ ฉลาดฮะของหนักนะ ได้ เร็ว แล้ว มาแล
โอ๊ยอ้ย่านะ
ว
เขากระจก
หนึ่ง สอง
ทำอะไรอันน้อย อย่านะอย่า ไม่หยุด ปล่อยเดี๋ยวนี้นะปล่อยเดี๋ยวนี้ปล่อยปล่อยอย่างนี้ทำไมปล่อยนี่นะ
ไปฟังมัน ฉันจะทุบกระจก
จับจังน้อยไปหน่อยเร็ว
ฉันจะไปทุบกระจกช่วยนางหนูนี่
ปล่อยนี่นะจับจังน้อยปล่อย
นอน
ปล่อยเดี๋ยวนี้นะ เอาทำไมเป็นอย่างนั้นสิจับจังน้อยออกไป
อย่า
เอาไปออกไป
อย่าทุบกระจกไล่ผีไป
เอาไปเลยออกไปเลย
อย่า อย่า
มันบ้า เรื่องเลย
เฮ้ยปล่อยฉันปล่อยฉันฉันไม่อยากโดนอุ้มเฮ้ยปล่อยเซ่
เร็วเข้าเครือ แล้ว ชอบไปวุ่นวายที่ตึกใหญ่นะ
เฮ้ย เฮ้ยฉันต้องไปทุบกระจกช่วยนางหนูนั่นเฮ้ยปล่อย
เอาไว้ในนั้นแหละไม่ต้องออกไปอีกแล้ววุ่นวายเหลือเกิน
ไอ้ผีเปรตไปขังไว้ทำไม
เร็ว
เฮ้ย เอาออกไป
วุ่นวายที่สุดเลย
เดี๋ยวป้า
อะไรอีกล่ะ
ทำไมบ้านนี้มีคุณออนสองคนนะ
นี่ แกห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเลยนะว่าแกรู้เห็นอะไรไว้เนี้ย ฉันจะบอกแกก็ได้ว่าข้างในนั้นน่ะคือคุณอินเป็นฝาแฝดของคุณออน แต่ว่าเธอสติไม่ดีพวกเราต้องช่วยกันรักษาเข้าใจไหม รู้เลยอย่าไปบอกต่อใครนะเธอน่าสงสารมากรู้ไหม
จ้าป้า
คุณอิดคะ เราต้องช่วยกันให้คุณอินพ้นจากสภาพนี้ได้แล้วนะคะ นี่เจ้าเครือมันก็เห็นคุณอินแล้ว หวังว่าต่อไปคนอื่นก็ต้องเห็นอีกแล้วบ้านเราจะไม่สงบสุขแล้วนะคะ
ผมก็เร่งหาทางอยู่นะป้าวง แต่ป้าไม่ต้องห่วงหรอก เพราะว่านอกจากพวกเราแล้วเนี่ย ไม่มีใครรู้หรอกว่าอินเป็นอะไรกันแน่
ขอโทษครับคุณพ่อ ผมมองไม่เห็นนะครับ นี่มันมืดอย่างนี้คุณพ่อมองเห็นได้ไงครับเนี่ย
ลูกกลับมาที่โบสถ์อีกทำไม
ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณพ่อครับ
ลูกก็ถามผู้หญิงคนนั้นไปจนหมดแล้วไม่ใช่เหรอ ยังมีเรื่องอะไรสงสัยให้ถามอีก
คุณพ่อรู้ด้วยเหรอครับ
การปลอมตัวเป็นพระนี่มันบาปนะ แต่ถ้ามันไม่จำเป็น ลูกก็คงไม่ทำ
ผมแค่อยากรู้ว่าเธอเป็นใครอะครับ และมันสำคัญกับผมมาก คุณพ่อพอจะทราบไหมครับ ว่าเธอเป็นใคร
เธอชื่อออนชุมามหาเวท เป็นคนเดียวของบ้านฟ้าหยาดที่มาที่โบสถ์นี้ ตั้งแต่ตอนที่เธอยังเล็กอยู่ เธอมาแอบยืนร้องไห้อยู่หน้าโบสถ์ แต่แม้กระทั่งทุกวันนี้เธอก็ยังไม่ยอมบอกเลยว่าเธอร้องไห้ด้วยสาเหตุอะไร
แล้วอีกคนนะครับ
อีกคน หมายความว่าอะไร
คุณพ่อไม่ทราบหรอครับว่า คุณออนเธอมีฝาแฝด และผมกำลังตามหาฝาแฝดอีกคนหนึ่งอยู่ครับ
ลูกประสงค์สิ่งใดถึงต้องตามตัวเธอ
คุณพ่ออย่าหาว่าผมบ้านะครับ ฝาแฝดของคุณออนอีกคนหนึ่ง เป็นปีศาจ เป็นปีศาจเมดูซ่าครับ มันสามารถทำให้คนกลายเป็นหินได้ มีคนหลายคนต้องตายเพราะมัน มันเป็นปีศาจครับคุณพ่อ มันเป็นปีศาจ
ถ้าหมดธุระแล้ว พ่อขอตัว
เดี๋ยวครับคุณพ่อ คุณพ่อครับ ทำไมคุณพ่อต้องตกใจขนาดนั้นด้วยครับ คุณพ่อครับ เดี๋ยวครับคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อรู้จักมันใช่ไหมครับ คุณพ่อ ขอร้องเถอะครับ คุณพ่อเล่าให้ผมฟังเถอะนะครับ บอกความจริงกับผมเถอะนะครับ ผมเชื่อว่าคุณพ่อต้องรู้อะ
อย่าถามพ่อ พ่อไม่อยากจะพูดถึงเรื่องนี้อีก กลับไป
พ่อครับแต่คุณพ่อครับ
กลับไป คิดไม่ถึงว่าเรื่องนี้จะตามเรามาถึงที่นี่